เออ เนี่ยมีคนโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์เล่าให้ฟังว่าเดือดร้อนตุ๊กกันขนาด ผมนี่นะ กำลังบอกกับ ทางพม่า กับทาง เขมร คอลเซ็นเตอร์เวลานี้มันอยู่ที่เขมร อยู่ตึกเสาห้าจัน สองสองหลังอยู่ที่แถวปอยเป็ดเนี่ย หูหมดละ แล้วก็มีบ่อนฝั่งไทยไอ้คนไทย เป็นที่ เก็บหมู่บัญชีม้า ผมแจ้งไปเขมรละ ช่วยจัดการให้กำ ถ้ามาจัดการถ้าจัดการไม่ได้ผมขออนุญาตส่งคนผมไปจัดการเอง แล้วก็พม่าเหมือนกัน ผมอู้กับ ผมอู้กับหมู่กะเหรี่ยง เคนยู แล้วก็ บอกไปที่ทางรัฐบาลพม่าละ ว่าช่วยจัดการกันที่มันอยู่กับเมียวดีเนี่ย ถ้า บ่มีกำลังเดียวผมจะส่งกำลังไปจัดการที่ ขออนุญาตหน่อย บอกจัดการละ ก็ ภายในปีหน้า คอลเซ็นเตอร์ เอาให้เกลี้ยงเลย ก็ วันนี้ คนมาพูด ว่านี่ เพราะผมเป็นเพื่อนกับฮุนเซน จะยกเกาะกูดให้ฮุนเซน ผมเลยอยากจะย้อนถามมันว่า เนี่ย ถามแต่ๆนะ ป้อคือป้อคิงมีเพื่อนสนิทก่อน มันมีทุกคนอะแล้วถามว่าป้อคิงยกบ้าน ยกแม่คิงให้เพื่อนก่อน ถ้าป้อคิงไม่ได้ยกบ้าน ไม่ได้ยกเมียให้เพื่อนเนี่ยห้ากับยกแน่นอน เว้นแต่ป้อคิงยกบ้านยกเมียให้เพื่อนแล้วก็สงสัยฮาบ่ะ เรื่องบ้านเมืองมัน
ค่ะ อันนี้ก็เป็นคำปราศัยนะคะของคุณทักษิณก็เรียกว่าพ่วงสองประเด็นเลยประเด็นแรกนะคะก็คือเรื่องที่บอกว่าจะไปจัดการกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ถ้าเมียนมาไม่จัดการกัมพูชาไม่จัดการเดี๋ยวส่งคนลงไปใน ประเทศนั้นเลยสองประเทศนั้นเลยอันนี้บทบาทแบบนี้คือมันไม่ใช่คนที่เป็นพ่อนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยคนเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันนะคะว่าเอ้ยมันใช่หรือนะคะกับอีกกรณีหนึ่งเนี่ยเขาก็พูดถึงเรื่องของเอ่อ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ นั่นแหละนะไปพูดในลักษณะเรื่องเกาะกูดก็ยืนยันว่าตัวเองเนี่ยสนิทกับฮุนเซนแต่ไม่ได้หมายความว่าจะไปยกอะไรให้แล้วก็เปรียบเทียบค่อนข้างแรงนะคะบอกว่าอ่ะถ้าถามเนี่ยคุณเนี่ยนะคะมี บ้านนะคะมีเมียจริงๆตอนแรกพูดถึงแม่ด้วยนะคะบอกว่าอ่ะคุณสนิทกับเพื่อนคนนึงแล้วคุณจะไปยกแม่ยกเมียยกบ้านให้เหรออะไรเงี้ยซึ่งจริงดิฉันว่ามันก็ไม่ใช่ตรรกะที่จะมาอธิบายกันได้ในลักษณะแบบนี้แต่ว่าคุณทักษิณก็พูดตรงนี้เนาะที่